สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ topic วันนี้คือ ข้อความจากเขาถึงคุณค่ะ มีไพ่ให้เลือกสามกองนะคะ จะเลือกจากหมายเลขที่ชอบหรือว่าหน้าไพ่ที่ชอบก็ได้ค่ะ ขอบคุณสำหรับใครที่ติดตามแล้วนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ติดตามฝากด้วยนะคะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับใครที่เลือกหมายเลขหนึ่งหรือว่าเลือกหน้าไพ่ใบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันค่ะว่าข้อความจากเขาถึงคุณ จะเป็นยังไงนะคะ ใบที่หนึ่งเนาะ ขออีกสักสองใบ อืม อีกใบหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวขอเปิดไพ่เพิ่มนิดนึงนะคะ มาขยายความกันนิดนึงว่า ทำไมเนาะเขาถึงได้รู้สึกแบบนี้นะคะ ข้อความแรกคือ เธอคือความรักที่ตามหา รู้ดีว่าฝืนไปก็คงเท่านั้น หลับตาก็เห็นหน้าเธอนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า มาขยายความนิดนึงเนาะ อ๋อ โอเค <laughs> Two of Swords ค่ะ โอเค ตามด้วย King of Cups นะคะ <laughs> มันน่าไหมนะ <laughs> The Lover ค่ะ เรามีความรู้สึกว่าจริงๆอะความรู้สึกเขาอะที่ ที่เขามีอยู่มันเหมือนเขาสับสนในตัวเองนิดๆนะคะ จริงๆที่ถ้าเขาอยากพูดอยากบอกได้ก็คือ เขาอยากบอกแหละว่าว่าคือคุณก็คือความรักที่เขาตามหาแล้วเนาะแล้วก็คิดถึงมากเลยหลับตาก็ยังเห็นหน้าเลย แต่มันมีมุมมันมีมุมมุมนึงที่เขาน้อยใจอะค่ะ แล้วก็แบบรู้สึกว่าเหมือนแบบ เอ่อ มันเป็นเขาหรือเปล่านะที่รักคุณอยู่ข้างเดียวหรือว่า อุปสรรคที่เจออยู่ตรงเนี้ยเขาจะผ่านมันไปไม่ได้กับคุณหรือเปล่า คือลึกๆลงไปแล้วในใจอ่ะก็รักนะคะ รักรักมากด้วย มีความรู้สึก ที่ ดีกับคุณอ่ะมีมากเลย ความรู้สึกอ่ะมากนะคะ ความรู้สึกชัดเจน ขึ้น The Lover เนี่ยมีความเป็น soulmate ด้วยนะคะ มีความเป็นไปได้ว่า ไอ้ที่เขากังวลอยู่เนี้ยเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปนั่นแหละ แต่ไอ้สิ่งที่มันสะท้อนออกมาถึงความกังวลอะไรบางอย่างเนี่ย ก็สามารถเป็น ไปได้ด้วยว่า เพราะว่ามันรักมากมันแคร์มากไง พอเหมือนแบบพอเห็นว่ามีปัญหาอะไรเข้ามาแล้วเหมือนดูท่าทางคุณจะไม่ไหวอย่างเงี้ย เขาก็เหมือนกังวลใจว่าแบบเอ๊ะ คุณจะไม่อยากไปต่อกับเขาหรือเปล่า คุณจะยอมแพ้กับ ปัญหาที่เจออยู่ตอนนี้ไหม สมมุติเป็นเคสเนาะเพื่อเพื่อที่จะได้เห็นภาพง่ายขึ้น สมมุติว่า เอ่อเป็นรักทางไกลแล้วกันค่ะ รักทางไกล พอ ไม่ค่อยได้เจอกัน เจอกันน้อยลงอะไรเงี้ยค่ะ ความสวีทหรือความรู้สึกอะมันอาจจะทำให้รู้สึกห่างๆ บางทีตัวคุณอาจจะไม่ได้รู้สึกอะไรเลย แต่กับเขาอะค่ะ ที่เคยเจอกันทุกวัน เคยเห็นหน้ากันทุกวัน แล้วช่วงนี้เจอกันน้อยลง คุณอาจจะติดงานด้วย ได้คุยกันน้อยลงอีก แล้วถ้ามีปัญหาอะไรก็ง้อยากอีก หรือว่าเวลาคุณเสียใจอะไรเงี้ยค่ะ คือถ้าอยู่ใกล้มันปลอบได้เนาะ มันกอดได้ มันเป็นกำลังใจได้ มันจับมือได้ แต่พอทำไม่ได้เงี้ยค่ะ เขาได้เห็นคุณแบบ ผ่านวิดีโอคอลแล้วแบบ ร้องไห้แต่เขาทำอะไรไม่ได้อย่างเงี้ย กลับกลายเป็นตัวเขาเองที่แบบ เอิ่ม แอบดราม่ากับความรู้สึกตัวเองนิดๆนะคะ รู้สึกเหมือนแบบตัวเองทำอะไรให้คุณไม่ได้เลย ปกป้องอะไรคุณไม่ได้เลย กลายเป็น เอิ่ม จะบอกว่าน้อยใจก็ไม่ใช่อ่ะ มันเป็น เหมือนกังวลใจเหรอ กังวลใจ มันด้วยความที่เขาเป็นห่วงคุณมากล่ะค่ะ แต่ว่า ก็ไม่ได้มีอะไรมากไปกว่านี้ และคือแบบแอบ แอบกังวลใจนิดๆแหละว่า เอ่อ พอเจอปัญหาแบบนี้ค่ะ เอ่อ คุณจะยังอยู่กับเขาไหม เป็นความกังวลใจเล็กๆ คืออารมณ์ทางนี้อารมณ์เยอะ รักเยอะ มีความรู้สึกเยอะค่ะ แล้วก็ เอ่อ อาจจะ ได้คุยกันน้อย หรือว่ายังไม่ได้ค่อยได้คุยกัน เลยมีความไขว้เขวนิดนึง คือไม่ได้หมายความว่าไขว้เขวไม่ได้แปลว่าเขาเปลี่ยนใจนะ แต่คือเหมือนแบบ แอบไปดราม่าเอาเอง <laughs> แอบไปดราม่าเอาเอง อยากให้คุณเห็นว่าแบบเออเขารักนะ เขาเป็นห่วงนะ อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ทำอะไรมากไม่ได้นะคะ ทำได้แค่นี้ อยากบอกอยากพูดอาจจะแบบ อาจจะเป็นคนที่แบบพูดไม่ค่อยเก่งก็ได้นะ แต่เรื่องความรู้สึกเขาอะชัด การกระทำเขาก็ชัด แต่อาจจะพูดไม่ค่อยเก่งก็ได้ค่ะ แล้วก็ไอ้ความที่ที่เขาพูดไม่ค่อยเก่งเนี่ย ก็อาจจะทำให้คุณเข้าใจผิดก็ได้ว่าแบบเออเขาไม่ค่อยรักนะ หรือเขารักน้อยลง แต่คือแบบภายในนี่คือแบบ ข้างรักเลยเนาะ คือ ทั้งจิตทั้งใจไม่มีใครเลย <laughs> มีแค่คุณคนเดียวโฟกัสแค่คุณคนเดียวแล้วก็สนใจ สนใจมากเลยอะ <laughs> สนใจมากจนแอบไปดราม่าเองนะคะ อันนี้ก็เป็นข้อความ จากเขาถึงคุณนะคะ เป็นกำลังใจให้นะ ขอบคุณที่รับฟังนะคะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สุขกายสุขใจนะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับใครที่เลือกหมายเลขสองหรือว่าเลือกหน้าไพ่ใบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามา ดูกันค่ะว่าข้อความจากเขาถึงคุณจะ ว่ายังไงบ้างเนาะ น่ารักมากเลย ชีวิตมีความหมายเพราะมีเธอ ดูแลตัวเองดีๆนะ เจอทีไรใจสั่นทุกที เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดนิดนึงนะคะ อืม Nine of Wands โอเค The Lover เออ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  เขินเนาะ ขึ้นมาทีไรก็เขินทุกทีเลย Two of Wands ว้าว สีชมพูหมดเลยอ่ะ หวานมากๆ เรามีความรู้สึกว่า สิ่งที่ที่เขารู้สึกกับคุณนะคะ มัน มันมีความลึกซึ้ง มันมีความหมายมากกว่าแค่การได้รักใครสักคนนะคะ ถ้าเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณได้เนี่ย สิ่งหนึ่งเลยเนี่ยที่ เขาอยากจะให้คุณ รู้เอาไว้เลยก็คือ เขาดีใจนะคะที่ ที่ได้เจอแล้วก็ได้รู้จักกัน แล้วก็ คอยเป็นห่วงคุณอยู่เสมอเลย เป็นกังวลว่า คุณจะสบายดีไหม คุณเจออะไรอยู่นะตอนนี้นะคะ อยากให้รู้เอาไว้ว่าคุณจะมีเขาอยู่ตรงนี้เสมอนะ วันไหนคุณ รู้สึกไม่โอเคเหนื่อย ต้องการอะไรก็ตามอะค่ะ สิ่งใดที่เขาช่วยได้ เขาพร้อมที่จะอยู่ตรงนี้ พร้อมที่จะ ดูแลนะคะ เป็นทีม support ให้ เป็น เป็นอะไรก็ได้อะค่ะ ที่ ที่คุณอยากได้ที่คุณต้องการ คุณมีความหมายสำหรับ ใจเขาแล้วก็สำหรับชีวิตเขามากๆเลย ที่ผ่านมาเนี่ยเขาอาจจะเจอเรื่องราวอะไรมาเยอะแยะมากมายนะคะ อาจจะเจอผู้คนอาจจะแบบ ไม่ได้มีคนที่ ดูแลเขาได้ดีเหมือนอย่างที่คุณทำ แล้วก็ ดีไม่ดีเนี่ยเจอคนที่แบบทำร้ายจิตใจเขามาหนักต่อหนักซะด้วยซ้ำนะคะทำจน เขาแทบจะชินชากับเรื่องนี้ไปแล้วรู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องปกติจนกระทั่งเขามาเจอกับคุณเนี่ยค่ะมันเหมือนแบบ เอ่อเขากลับมารู้สึกดีกับตัวเองอีกครั้งรู้สึกอบอุ่นกับความรักอีกครั้งหนึ่งคุณทำให้คำว่ารักมันไม่ได้เป็นคำพูดที่แบบ พูดออกมาเฉยๆแล้วไม่มีความหมายอะไรอะค่ะแต่มัน มันลึกซึ้งแล้วก็มัน มันมีอะไรมากมายในคำนั้นอะมันมีความรับผิดชอบต่อความรู้สึกมันมีความเคารพซึ่งกันและกันมันมีการดูแลกัน มันมี มันมีองค์ประกอบที่ ที่ทำให้คำว่ารักสมบูรณ์นะคะไม่ใช่แค่พูดแล้วแบบให้รู้สึกดีเฉยๆมันมี action อยู่ตรงนั้นด้วยเนาะมันมีการกระทำที่เขาเห็นแล้วเขาพิสูจน์กับคุณแล้วแล้วก็รู้ซึ้ง รู้ซึ้งรู้สึกขอบคุณด้วยนะคะสำหรับความรักที่คุณได้มอบให้ เขาเห็นคุณอยู่ในอนาคตเลยนะคือแบบต้องคนนี้เลยอยากมีคนนี้อยู่ในชีวิตนะคะเขาหวังว่ามันจะเป็นแบบนั้นแล้วก็ เขาจะทำทุกอย่างจะประคองทุกอย่าง คือ เรื่องความสุขเนี่ย จัดให้จัดเต็มอยู่แล้วนะคะแต่ว่า รับประกันได้เลยว่าวันไหนที่มีปัญหากันวันไหนที่มี อุปสรรคเข้ามาในชีวิตเนี่ย เขาพร้อมที่จะผ่าน ทุกเรื่องราวไปกับคุณเสมอนะคะไม่ทอดทิ้งนะคะสัญญาเลยว่าจะไม่ทอดทิ้งสัญญาเลยว่าจะอยู่ข้างๆไม่ห่างไปไหนนะคะ อาจจะไม่ได้สวีทฮันนีมูนทุกวัน แต่วันไหนที่ มีเรื่องต้องขัดใจกันนะคะเขาไม่เคยคิดที่จะจากไปนะคะอยากจะแก้ไขและผ่านมันไปให้ได้กับคุณนะคะเราก็จะต้องเป็นคุณเท่านั้นด้วยนะคะ คุณไม่รู้หรอกว่าตัวคุณมีอิทธิพลกับใจเขามากเลยนะ <laughs> คุณอาจจะคิดว่าคุณรักเขามากแต่คือแบบเขานี่ทำดูทีท่าเหมือนไม่รู้สึกอะไรแต่คือใจเจยนี่ไปหมดแล้วนะคะ <laughs> เจอทีไรใช่ไหมเจอทีไรใจสั่นทุกทีนะคะอดอดไม่ได้นะคะรักมากเป็นห่วงมากคิดถึงมากนะคะอันนี้ก็เป็นข้อความที่เขาอยากบอกคุณสำหรับใครที่เลือกหมายเลขสองนะคะขอบคุณที่รับฟังนะคะรับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะหวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสุขกายสุขใจนะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับใครที่เลือกหมายเลขสามนะคะเดี๋ยวเรามาฟังกันค่ะว่าข้อความจากเขาถึงคุณนะคะเขาจะว่ายังไงบ้าง ยังไม่ถึงเวลา ไหนดูซิ ให้เลือกกี่ครั้งก็จะเลือกเธอ ใบสุดท้ายล่ะ รักข้างเดียว อืม เดี๋ยวมาดูซิ ว่าในรายละเอียดเนี้ยมันคืออะไรนะคะ ทำไมเขาถึงรู้สึกแบบนี้เนาะ ทำไมเขาถึงมีคำพูดแบบนี้อยู่ในใจนะคะ The Magician นะคะ อืม ใช่สิ อ๋อ โอเค น่าจะประมาณนี้ นั่นจริง ใช่จริงๆด้วย เอ่อ Two of Wands ค่ะ อ่า ขออีกใบหนึ่งยืนยันหน่อย ยืนยันหน่อยได้ไหม Ten of Swords โอเค อ่า ดูเหมือนสถานการณ์ไอ้คำพูดประมาณเนี้ย มันเหมือนบอกเป็นในๆอะค่ะ ว่าเรามีความรู้สึกเหมือน เหมือนเป็นคู่รักทางไกลเลยเนาะ หรือว่าแบบคนที่ไม่ค่อยได้เจอกันนะคะ มันเลยแบบมันมีความยากตรงนั้นอยู่ แล้วก็ อาจจะแบบมีอุปสรรคมีอะไรเข้ามาทดสอบความรักคุณอยู่ตอนนี้ ใน ในสิ่งที่เขาอยากบอก เรื่อง เรื่องหลักเลยนะคะ เรื่องหลักเลยก็คือ ไม่ว่าความรักครั้งนี้อนาคตจะเป็นยังไงไม่รู้นะคะ แต่เขาเลือกคุณแล้ว เลือกคุณแล้ว แล้วก็เลือกด้วยความเชื่อมั่น เลือกด้วยความเชื่อใจนะคะ แล้วก็เลือกด้วย ด้วยความสุขอะ คือถามว่ารู้ไหมว่า มันจะมีอะไรเข้ามา คือเหมือนแบบมองเห็นเหมือนกันว่า มันจะมีอะไรเข้ามาท้าทายค่ะ อาจจะแบบ ถ้าเป็นคู่รักทางไกลใช่ไหม ก็จะมีอุปสรรคเรื่องระยะทางที่ห่างกันใช่ไหมคะ แต่คือโดยส่วนตัวแล้วอ่ะ เขาไม่ได้ ไม่ได้คิดว่ามันเป็นอุปสรรค แค่คิดว่า โอเค ณ ตอนนี้ค่ะ มัน มันยังไม่ได้มีปัจจัยที่สามารถทำให้ อยู่ด้วยกัน ก็ ทำอะไรบางอย่างไปก่อนเท่าที่จะทำได้ คือไม่ได้มองว่าปัญหาที่เกิดขึ้นน่ะเป็นอุปสรรคเลย เพียงแต่ว่า เอ่อ ก็ น้อยเหมือนกันเนาะ ว่าเหมือนบางทีแบบ อืม อุตส่าห์ได้เจอกันแล้วนะคะ ต้อง ต้องแยกจากกันอีกแล้ว หรือว่าต้องห่างไกลกันอีกแล้ว หรือว่ามีอะไรบางอย่างทำให้ ให้ยังไม่ได้แบบ ยังไม่ได้เป็นอย่างที่เขาต้องการนะคะ แต่ใดๆก็ตาม อย่างที่บอกไปตอนต้นว่า สิ่งที่เขา ถ้าเขาอยากจะบอกคุณได้อะค่ะ อย่างหนึ่งก็คืออย่ากลัวปัญหานะ อย่ากังวลใจ อย่ากังวลใจไปเลยกับปัญหาที่มีอยู่ตอนนี้นะคะ เราสองคนจะผ่านมันไปได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม แล้วก็ไม่ต้องกังวลใจไป ถ้ารู้สึกว่าตอนนี้ไกลห่างกันไม่ค่อยได้เจอกันนะ ให้รู้เอาไว้เลยว่าใจเขาอะไม่เคยมีใครคนไหนเลย และก็ไม่คิดจะมีใครด้วยนอกจากคุณคนเดียวนะคะ ไม่ต้องกังวลใจว่าอยู่ไกลแล้วแบบเออเขาจะนอกลู่นอกทางอะไรอย่างนี้นะคะ ไม่มีเลย เอาเข้าจริงๆอ่ะเขา ปักอกปักใจกับคุณมากด้วยซ้ำมากจนบางทีรู้สึกไปเอง วงเล็บรู้สึกไปเองว่าเอ่อเป็นเขาหรือเปล่านะที่ทุ่มเทกับความรักครั้งนี้ค่ะ อาจจะ อาจจะเอ่อ เป็นคุณหรือเปล่าที่ความรักไม่เท่ากันกับเขานะคะ อันนี้วงเล็บมุมน้อยใจและคิดไปเอง <laughs> รักมากห่วงมากเนาะ รักมากห่วงมากกังวลมาก แต่ท้ายที่สุดอะค่ะ ไม่ว่ายังไงก็ตามเขาไม่มีทางจะปล่อยมือไปจากคุณ แล้วก็ เขาจะรักษาความรักครั้งนี้ไว้ให้ดีที่สุด และจะทำทุกวิถีทางที่จะผ่านอุปสรรคใดๆก็ตามที่มีอยู่กับคุณไปให้ได้นะ เขารู้ เขามั่นใจว่าคุณทำได้ เขาเชื่อมั่นในตัวเองสุดๆเลยนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไงก็จะต้องแบบ ได้เจอกัน ได้อยู่ด้วยกัน ได้มีคุณอยู่ในชีวิตอะ เขาต้องทำให้ได้ อันนี้คือสิ่งที่เขาต้องการสุดๆนะคะ แต่วงเล็บในมุมที่น้อยใจก็อย่างที่บอกไปเนาะ แอบเสียเซลล์นิดนึงว่าแบบ อืม คุณจะ คุณจะคิดเหมือนกัน เหมือนเขาไหม หรือว่า เออ ขอให้เขา ขอให้คุณคิดเหมือนเขาที่เถอะ อะไรอย่างนี้เนาะ แอบอธิษฐานว่าขอให้คุณคิดเหมือนเขา ขอให้คุณรักเขาเท่ากับที่เขารักนะคะ อันนี้ก็เป็นข้อความจากเขาถึงคุณนะคะ สำหรับใครที่เลือกหมายเลขสามนะ ขอบคุณที่รับฟังนะคะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สุขกายสุขใจนะ บ๊ายบายค่ะ